ยูคาไล่ยุงครับ เดี๋ยวสิอัปเดตนะครับ <laughs> ว่ามันบ่แม่นไล่แต่คอกควายนะครับ มันไล่คอกคนนำนะครับ โอ้ นะครับ เข้าไปนำเถียงเข้าไปครับ ถือว่าค่อนข้างจะได้ผลดีนะครับ ปูดทั้งคนทั้งควายนะครับ สงสัยไล่จากยุงจากคอกไปหาคนนะครับ เพราะว่า ดูนะครับ มันจะไปแล้วนะครับ พู้นครับ หลายคนถามว่าโอ่งแตกบ่ บ่แตกนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้ฮ้อนปานใด แต่ว่าผมก็เอาน้ำใส่ก้นมันนะครับ นี่ครับ ใส่ก้นมันประมาณสองถังนะครับ ถังปูน เพื่อบ่ให้เพิ่นฮ้อนแฮงนะครับ เป็นการระบายความร้อนนะครับ แต่ว่าสิรีวิวให้เบิ่งนะครับว่า จุดหม่องเดียวนะครับ กินพื้นที่ไปพุ้นละครับ 50 เมตรพุ้นละครับ คันบ่ว่าเกือบ 100 พุ้นครับ ไปฮอดหน้าเถียงพุ้นครับ พุ้นครับ ว่าแม่นหมอกครับ ประมาณนี้ครับ แจ๋วนำแจมแมว